สุกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง สุกแล้วนะคะ ผัดมะเขือส้มใส่ไข่ หรือผัดมะเขือเทศใส่ไข่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูหน้าตานะคะ หน้าตาเป็นแบบไหนบ้างพี่น้อง นี่ เดี๋ยวตักให้ดู เดี๋ยวตักให้ดูนะคะพี่น้อง เดี๋ยวตักให้ดูเด้อ เดี๋ยวตักให้ดูครับ แป๊บหนึ่ง ตักให้ดู วางกล้อง ว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนพี่น้อง อร่อยแหละพี่น้อง กินกับข้าวสวยก็อร่อย แต่ทางนี้เขาจะกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง อร่อยอ่ะพี่น้อง อร่อย รสชาติโอเคอ่ะ อร่อยมากพี่น้อง อร่อย อร่อย นี่ ให้ดูหน้าตาพี่น้องเห็นไหม สีสวยไหม สีสวยไหม สีน่ากินนะพี่น้อง อร่อยนะ ผัดเขาเรียกว่า ผัดให้มีน้ำนิดหนึ่งพี่น้อง ให้เนี่ยขลุกขลิกนิดหนึ่ง เพราะว่ากินกับข้าวเหนียวพี่น้องนะ แม่กับน้องเขากินกับข้าวเหนียวพี่น้องเนี่ย เขาเรียกว่า ผัดมะเขือเทศใส่ไข่ หรือว่าผัดมะเขือส้มอ่ะพี่น้อง มะเขือส้มใส่ไข่นะคะพี่น้อง โอเค ให้ดูแล้วนะคะ ให้ดูหน้าตาแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ให้ดูหน้าตาแล้วเด้อ